ปลาคาร์ฟมันตัวใหญ่แท้ อุ้ย
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มดตักทางนี้
ตักหัวโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ยออกตอนแรกอีกแล้ว ออกตอนเย็น อุ้ยกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว
หกกะ
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
หกกะนี่ทีมงานขอบตะดำมาตกปลาครับวันนี้ หมานบอหมานบอโอ้ยไงครับครับพี่น้อง
นี่ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรกระสูบปลาอะไรอีสกตัวน้อย
เก็บไว้หรือว่า
ตัวน้อยไม่เอาแล้ว
ใส่อันนั้นไว้ก่อนที่แล้วก็ถ้าไม่เอา
โอ้ยแบงค์มันจะเอา
เออ
ก็เก็บใส่อันนั้นไว้ก่อนถ้าไม่เออ
เออ
ถ้าไม่เอาแล้วค่อยปล่อยออกเอาไว้ก่อนเป็นขวัญกำลังใจ
เป็นคน
เหยียบเบ็ดแล้ว
เอาแค่นี้ก็เดินหน่อยนะ
อันนี้ทีมงานขอบตาดำอู้หูอุ้ยปลาอย่างวะเนี่ย โอ้ยปลาบักไงเตียวดิ ตะเพียน แจ๋ว
แม่ใคร
ใหญ่แล้ว
มันนั่งเล่นนะครับก็มันเล่นปลาใหญ่
ไปบึ้ม ทีมงานขอบตาดำหมาละหนึ่งตัว เออใส่ได้ตัวนี่
ใส่เหยื่อดิ
ใส่ปลาหมึกนี่นะ
อยู่ไหมอยู่ไหม
โอ้ยปลาน้อย
โอ้ย
เล็กไปมดอีก เอามาฝั่งนี้
ทีมงานขอบตาดำได้ตะเพียนอีกแล้ว
มันก็ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้กิน
เอาไว้ก่อนเผื่อไว้ได้
เออเผื่อมันไม่ได้
พี่ไก่ผมมีผ้าอยู่เอาผ้าให้เขาปลด จับอยู่ไหนอะผ้าปลดปลา
อ้าว
มันอยู่ใน
มาเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วเอาลุ้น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 มาแล้วมาแล้วใกล้แล้วปลาอะไรเอ่ยปลาอะไรเอ่ยยังไม่เห็นตัวเลยครับ ทีมงานขอบตาดำลุ้นจนขอบตาดำแล้ว
เหยียบผ้าตกไปนู่น
<laughs> รีบรีบจัด เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 เห็นยังเห็นยังโอ้โหยอุ้ยโอ้ยยี่สกว่ะใช่ปะ
แบงค์บอกยี่สก
ยี่สกใช่มันดึงเลย
อุ้ยเอาสู้กันหน่อยสู้กันหน่อย โอ้ ยี่สกครับ ยี่สกใหญ่ โอ้โห ทีมงานขอบตาดำได้แล้ว อุ้ย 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 ติดสาย ติดสาย
สายเขาเหรอ โทษเด้อ
โทษนะครับ โทษนะครับ
โอ้ย และแล้วทีมงานขอบตาดำก็ทำสำเร็จ กิโล กิโลเนี่ย
ถ่ายก่อน ถ่ายก่อน
ดูดิ กิโล กิโลตัวนี้ โอ้โห โห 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 บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลยพี่น้อง กิโลนี่ตัวเนี้ย
3 โลกว่าได้ไหม ยกขึ้นได้ประมาณ 3 โล
โอ้ อย่าตกน้ำเด้อ ยกสูงหน่อยดิ ยกสูงหน่อย โชว์หน่อย โชว์ก่อน นี่ ยี่สกใหญ่ๆ
ปากอีกเลยอะ
เออ ทีมงานขอบตาดำเราทำสำเร็จแล้ว เอา ถืกอีกแล้วครับ ถืกอีกแล้ว ทีมงานขอบตาดำเตรียมตักมาเนี่ย ปลาอะไรสีเหลืองๆ มาใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้ละ
โดดลงไปเลย
ใกล้ละ ใกล้ละ เอา แผนกตักก็รอตักอยู่ครับ เอา
พี่ไปใกล้ พี่มดอะ ไปใกล้เบ็ด
เออ ตัวสีเหลือง ตีเหลือง ปลาอะไร อุ้ย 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 ตัวใหญ่เฮ้ย โอ้โหย อุ้ย อุ้ย กระโห้เหรอ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ มันตัวใหญ่แท้ อุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
โอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มดตักทางนี้สิ
ตักหัวมัน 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 อุ้ย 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 หลุด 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 โอ้ย โอ้ย
โอ้โห คนตัก
เออ โอ้ย เกือบไป โอ้ย คันแทบหัก
ไม่ใช่ครับ
ปลาอะไร
อ้วนเอาโทรศัพท์มา เอาเข้า Google ดูดิ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย ปลาใน
เออ เกล็ด เออ เกล็ดใหญ่
โอ้โหย
บ้าหรือใครจะเอาปลาคาร์ฟปลาหลุด
<laughs> ปลาอะไรเนี่ย ปลายังนี่ ฮะ มันคือใหญ่แท้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์
อ้าโถ
ปลาอะไรไม่รู้อะ
ปูเฮ้ย
ปลากระป๋องเปล่า
บัก
ถ่ายดูก่อนว่าปลาอะไร
เอาโชว์ดิโชว์ดิ
ถ่ายยัง
ยังสับตี้สับตี้
ปลาป๋องไง
อ้าวถ่ายอะไรวะเนี่ย
โอ้สีทอง
เดี๋ยวเอามา
เหลืองอลาม
อย่าวางพันนะ
ทีมงานขอบตาดำจุ่มใหญ่เลยวะ
ไม่เจออีก
ปลายี่สกปลาใน
ปลาไหนไง
ปลาใน
ปลาในปลาจีนปลาใน ปลาใน
โอ้ทีมขอบตาดำไม่มีทาพร้อมมีทาพร้อม
ถอยหลังไปตรง เอาขึ้นเด้บัดนี้
อ้าววันนี้เกิดแล้วตัวหนึ่งด้วยที่ไง โอ้ยเกิดแล้วตัวหนึ่ง18 นาฬิกากว่าครับหนึ่งตัว บอกจะกินปลานึ่งมะนาวไม่ได้เลยวันนี้ มาแล้วปลายังปลายังโอ้ เร็ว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  ไอ้ เอาได้ย่ำคำมาเนี่ย อุ้ย อย่าหลุดอย่าหลุดอุ้ยอีโซอีกแล้ว มันแต่อีโซกเนาะ โอ้โห
ดีนะฟ้าทันฟ้าไม่ทันไปแล้ว
ไปทั้งคัน
ฮะ เออก็ดีนะฟ้าทันเนอะ
โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
ไปทั้งคันเลยอ่ะ รอมานานแล้วพี่กุ้งบอก
ได้แล้ว
พี่กุ้งรอมานานแล้วกุ้ง เปลี่ยนที่ใหม่
อีสกใช่ไหมเนี่ย
นี่ขอไอ้ไก่มัน
เอาพี่ไก่เหรอ
คันไอ้ไก่มัน คันไม่หมาน่ะคันพี่เนี่ยมันไม่
คันพี่ไก่พี่ไก่รอมานานพี่ไก่บอกว่าเล่นปลาใหญ่
อยู่วะ อยู่วะ เอาตีอีกแล้วครับ ตอนนี้โอ้โหมาตอนเย็นๆตอนแรงๆก่อนนะ
จะกลับแล้วไง
เอ้ยเอ้ยมาแล้วพุ่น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 
ไอ้ที่
ไอ้นินเว้ยไอ้นิน
ที่ชอนมา
น้ำแตกสวดๆมาเลยพนนะโอ้ย เออ
ตัวพอดี
แตกสวดๆนะ โอ้ยตัวใหญ่เท่าไรครับ แตกสวดๆมาตอนแรกงานขอบตาดำวันนี้ตื่นเต้นนะตอนเย็น <laughs> เตรียมแล้วไว้ทั้งวันไม่ได้ตัก <laughs> เอาเว้ย
ค่อมมาแล้วไม่เป็นไรแบงค์มันค่อมของเราไปแล้วค่อมไปหมดเลย
เสียงกิ่งดังเกรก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  กระโดดใส่ยับ
แล้วล่ะค่อมไปแล้ว
ฟังเสียงล่อก่อนครับเกรกเกรกเกรก
ดึงปืดเลยเนาะ
อืมอีศก
ถ้ามันกินปืดเลยแบบ ไม่ใช่ไอ้นินแน่นอน
อะไรเขาเรียกอะไรนะไอ้สวะ
เอากระโห้มาดิเฮ้ยจะได้ทุนคืน
ดูดิตัวเล็กตัวใหญ่
ไม่ใช่ขึ้นมาไอ้นินหัว แต่ไอ้นินมันไม่กินอย่างนี้
ไม่กิน วิธีจะก็ปล่อยปล่อยแค่นั้นนะ
ขายเป็นพันแล้วมั้ง
เห็นตัวยังเห็นตัวยัง
เอาไปขายเขานะ
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟมาเยอะ
<laughs>
ปลาคาร์ฟมาอีก
เห็นยังเห็นยังเห็นยังเห็นตัวยัง
ไม่เห็นหัวมันเลย
เอาหมดทุกพันแล้ว
อ๋อ ลุมแล้วครับลุมแล้ว
ปลาคาร์ฟ
ทั้งวันไม่ได้แล้วก็ต้องลุมตอนนี้
ไม่เห็นหัว นี่ขึ้นมาแล้วเนาะ มันเสียง
เขาเรียกว่าครีม
เห็นยังเห็นตัวยัง
อืม
อุ้ย ปลาอะไรวะตัวใหญ่
อีศกพันไปนู่นแล้วอะนะ
อุ้ย โอ้โห
เฮ้ยไอ้หวาย
ไอ้หวาย
ไอ้อีสก
เฮ้ยอีโชกอีกแล้วโอ้โหตัวใหญ่
ไหนนะ
เข้าตะลิงเข้าตะลิง ตัดก้นมันย้อนย้อนตำตำ
ย้อนหน่อยย้อนหน่อยแบงค์ก็ย้อนหน่อย
อีกอีกอีกตำตำอีก
แบงค์ย้อนหน่อยเออ
เออ
โอ้ยไม่อยู่
เอาตำตำเอา
พี่แขนช้อนไม่ได้นะยน
ติดเบ็ดแล้ว
เออนั่นเสร็จบัดนี่ ว้าย
ไกลไกลพันไหม
พันกี่คันวะเนี่ย
หมดแล้วยังไงเดี๋ยวใจเย็น
เอามาไกลๆน้ำหน่อยอย่าตกน้ำเด้อ มา
ที่ตัวนี้ตัวใหญ่ปะ ยี่สกเหรอ
ใหญ่
ยี่สก
ยี่สก
เนี่ย
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย ที่เอาวางเลยก็ได้มันติด
โอ้ยใหญ่เหลือเกิน โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ยออกตอนแรกอีกแล้วออกตอนเย็น โอ้ยใส่ยังไง เอาทีมงานขอบตาดำบอกโอ้ยเขายังชั่ว
กูได้น้ำเขาดอก
เอ้ย
ยังลั่นยังลั่นที่วะ
เสียงดังเสียงดังอ่ะเย็นแล้วเอา
ไหนแล้วนั่นไหนแล้วพี่ตักอยู่ไหนกัน
มาอีกแล้วขอบตาดำตอนมืด
มารอลุ้นกันมันคือตัวอะไร
กำลังจะบอกพี่เลยบอกพี่ผมขออีกสักแป๊บนะ
ไม่รีบไม่รีบ วันนี้ให้เย็นนู่นน่ะทุ่มสองทุ่ม ถ้านั่งกันอยู่ได้อะ
อ๋อถ้ามีไฟก็แจ๋วเลย
เอาอีกแล้วครับลอกดังแกรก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 อีกแล้ว
ไปงูเนี่ยเดี๋ยว
พี่ไก่ยังไง พี่ไก่เป็นเหยื่อ
กินตอนมืดครับกินตอนมืด
พี่ไก่พี่กุ้งให้เป็นเหยื่อพี่
ใช่เพราะว่ามัน
เสียงเสียงเสียง เฮ้ย ทีมงานขอบตาดำก็ได้ลุ้นแล้วเว้ย
ปานิน
เอา
เขาจะกลับบ้านกันแล้วโหกินจังเลย
เอา
อยู่ว่ะ
อยู่ว่าพี่
เวลาเนี่ยเวลากินของมันปลาใหญ่อะ
เอามาแล้วโอ้ยปลานิลใหญ่มาแล้วเฮ้ย
พี่อย่าเยอะแรงนะตัวเบ็ดตัวเล็กนะ 0.5 เองนะ
จะตัดคันไหนก่อน
ไอ้ไก่มันพลังมันเยอะมันชอบแบบ
มันเข้าง่าย
พลังเขาเยอะแล้วแบบ
ออกไปแล้วเนี่ย
โอ้ยลุ้นลุ้นกอแกกกอแกก เอา
พี่ตักเอา
ไม่ได้ปลานิลสักที
เพิ่งมาได้มา
ปลานิล
โอ้ยนินใหญ่เว้ยนินตอนมืดเพิ่งมาเพิ่งมา
นิลใหญ่เพิ่งมา
หลุดแน่น่าจะเกี่ยวท้องเลยนะ
เฮ้ยเอา
เอาดีๆนะ
มันก็จะงอ
โอ้ยใหญ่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 ค่อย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 
นิลใหญ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นิลใหญ่
โอ้โห
แต่คันนั้นน่ะใหญ่กว่า
ที่ตักในนี่ ปล่อยลงเอาไปวางตรงนี้ก่อน
ทางนี้ทางนี้
อันนู้นก็ไอ้นินเหรอ
ไม่ใช่นินแน่
เพราะว่ามันดัง
ไปครับตัวนี้
ครีมจับไปก่อนเดี๋ยว
รอมาตั้งนานไม่มา
พอได้อยู่
เบ็ดเหลือน้อยคันแล้วไง ปลาอะไรเนาะ
เอามาลุ้นกันครับคันนี้เอายังขึ้นไม่ได้เลยเอา อยู่ไหนไหนอยู่ทางไหนเราไม่เห็นตัวเลย
มาทางนี้สิมาทางนี้
ขึ้นทางนี้เอาอุ้ย โอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว เอาไม่ใช่ไม่ใช่มือโดน
พี่ไก่มองอย่างเดียวเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอา
ไปหมดแรง
ยังไม่ใหญ่มาก
เอา แสงกันจะหมดแล้วครับพี่น้อง เห็นตัวยัง
เดี๋ยวก่อนนะพี่ให้มันลอยหัวก่อน เดี๋ยวค่อยตักให้มันลอยหัว
เอาละ โอ้มาตอนมืดจริงๆด้วย
โอ้ยเมื่อวานนี้ผมวันขาพี่เขาที่ได้ใหญ่กว่านี้
อีสกใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง
ยิงแดงไปไหนอะ เอาอ้วน กินลึก เดี๋ยว
ลอยตัวใหญ่ๆไงเนี่ย
ใจสวย
โอ้ เอ้ยหมานตอนแรงครับพี่น้องมืดแล้วมืดแล้วพูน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 
เฮ้ยที่สองคันนี้เงียบ
หมานตอนค่ำครับวันนี้เอ้ยทีมงานขอบตาดำมาโอ้ยมันคือหมานตอนค่ำแท้วันนี้ <laughs> รุ่นเบิดมือครับมากินตอนมืดมืด ทีมงานขอบตาดำเหงาไป <laughs> เช่าเบ็ดมาหนึ่งลำไม่ได้สักตัว
ไม่มาเลยเขาบอก ไม่เขานั่งคุยอยู่
พี่มดบอกพี่มดอ่ะ
มีไฟมาด้วยสบายเลย
นี่ครับผลงาน ลุ้นกันฮอดวินาทีสุดท้ายครับ
ไม้เนี่ย ใครจะกินก่อนกัน
วินาทีสุดท้ายมืดไปในกระถา มูฟแล้วครับวันนี้ มูฟแล้วมูฟแล้ว งานวันนี้ครับได้ ปลาคาร์ฟนี่ก็เอาใช่ไหม คาร์ฟใหญ่ครับ
ยกไป
แต่ได้ไปให้เขาใส่ถุงให้ตรงที่ชั่งกิโลก็ได้
บอกเขาว่าแยก
นี่ วันนี้เจอแต่ของใหญ่ครับวันนี้ ยี่สกทั้งนั้น ยี่สกล้วนครับวันนี้โอ้โห กี่ตัว1 2 3 4 5โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่ง
หกกะ
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
หกกะอะไรนะ หกกับปลาคาร์ฟอ่ะปลาคาร์ฟสีทอง โอ้ปลาคาร์ฟนี่ตัว5 โลได้ วันนี้หมานแต่ยี่สกครับ ปลานิลไม่ค่อยได้ครับ ทีมงานขอบตาดำครับวันนี้ <laughs> ทีมงานขอบตาดำบอกบ่ได้จักตัวเลย
ได้มาตัวเดียว
เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาไปเฮ็ดอาหารกินต่อ